سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر ولا حول.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما فإن أحسن الحديث كتاب الله عز وجل وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم وشر الأمور محدثاتها وإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار معاشر المسلمين والمسلمات اتق الله اتق الله حيثما كنت พี่น้องผู้ศรัทธาที่รักและเคารพทุกท่านครับ เราทั้งหลายจงยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่ว่าเรานั้นจะอยู่ณที่แห่งใดก็ตามบนโลกใบนี้ เพราะเป้าหมายแห่งการยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น คือความสำเร็จของผู้ศรัทธา ทั้งในโลกดุนยาและอาคิเราะห์ พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเตรียมรางวัลอันยิ่งใหญ่ไว้ให้ กับมุมิน เตรียมไว้ให้กับผู้ที่มีศรัทธาในพระองค์ เช่นเดียวกัน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็เตรียมการลงโทษ ไว้ให้กับบ่าวของพระองค์ที่ฝ่าฝืน ไว้ให้กับบ่าวของพระองค์ที่ทำชั่ว ไว้ให้กับบ่าวของพระองค์ที่ทำผิดต่อพระองค์ไม่อิบาดะห์ต่อพระองค์ฝ่าฝืนคำสั่งของพระองค์ และไม่ยำเกรงต่อพระองค์ทั้งๆที่เขาเป็นมุสลิม ทั้งเขาที่เขาเป็นมุมินผู้ศรัทธา ทั้งๆที่เขาเป็นมุฮซิน เขามีอิสลาม เขามีอีมาน เขามีการอิบาดะห์ที่เขาสำนึกอยู่เสมอว่าพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเฝ้ามองดูการทำอิบาดะห์ของเขาอยู่ พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ สิ่งเหล่านี้ไม่ได้ย้ำเตือนให้เขาเกิดความระมัดระวังในการใช้ชีวิตอยู่บนโลกดุนยาเลย ร่องรอยต่างๆแห่งการทำชั่ว การฝ่าฝืนต่อคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบนหน้าแผ่นดิน ถ้าเรามองย้อนกลับไป มันมาจากตัวของพวกเราเองครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรัสว่า ซะฮะรัลฟะซาด ฟิลบัรริวัลบะฮ์ ความชั่วร้ายต่างๆที่เกิดขึ้น บนหน้าแผ่นดินทั้งบนบกแล้วก็ในน้ำในทะเล บิมากัสบัตไอดียันนัส มันก็มาจากน้ำมือของมนุษย์ มาจากฝีมือของพวกเราเอง มาจากการกระทำของพวกเราเอง ลิยูซีกุฮุมบะดัลลซีอามิลู ดังกล่าวนี้แหละพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงต้องการให้เขาได้ลิ้มรส การลงโทษ จากผลงานที่เขาได้กระทำ สิ่งที่เขาได้ทำนั้น จะทำให้พวกเขานั้นละอัลละฮุมยัรญิอูน กลับไปยังอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา การลงโทษจะทำให้เขาสำนึก การลงโทษจะทำให้เขาเกิดการเตาบัต การสำนึกผิดการกลับเนื้อกลับตัวไปยังอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา การลงโทษคือการเตือนสติ ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรักบ่าวของพระองค์ ไม่อยากให้บ่าวของพระองค์นั้นได้ทำผิดไปมากกว่านี้ นั่นคือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมตตาเราเป็นอย่างมาก พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ เหตุแห่งการกระทำของพวกเรา นำมาซึ่งการลงโทษของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา การทำผิดของคนเพียงคนเดียว ทำให้การลงโทษของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นครอบคลุมไปหมดทุกคน นั่นคือสิ่งที่เรากำลังประสบอยู่ ยกตัวอย่างของผู้ที่ไม่จ่ายซะกาต พี่น้องมุสลิมที่อยู่ในสังคมมุสลิม ไม่ใช่ทุกคนจะมีหน้าที่ในการจ่ายซะกาต แต่เฉพาะบางคนเท่านั้นที่เขามีหน้าที่ในการจ่ายซะกาต การจ่ายซะกาต จะเป็นสิ่งที่ เอื้ออำนวยประโยชน์ให้กับบุคคลในสังคมทั้งหมด ทั้งผู้ให้ ทั้งผู้ดำเนินการ ทั้งผู้รับ สิ่งเหล่านี้ล้วนแล้วแต่มีประโยชน์กับสังคมมุสลิมทั้งสิ้น เพราะฉะนั้น สิ่งใดก็แล้วแต่ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสั่งใช้ หรือมีข้อห้าม มันจะเป็นประโยชน์กับมุสลิม มันจะเป็นประโยชน์กับผู้ที่ศรัทธาในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราประสบกันทุกวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นความแห้งแล้ง ไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมไม่ว่าจะเป็นอุทกภัยไม่ว่าจะเป็นน้ำหลาก ไม่ว่าจะเป็นไฟป่า ไม่ว่าจะเป็นการเสียชีวิต อย่างมากมายของผู้คน ล้วนแล้วแต่เกิดมาจากการกระทำของตัวเราเองทั้งสิ้น เพราะฉะนั้น มีสิ่งใดที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกกับเรา ถึงวิธีที่จะลดเหตุดังกล่าวไม่ให้เกิดขึ้น สาเหตุ ที่คนบางคนไม่ได้คิด สาเหตุ ที่คนบางคนนั้นยังไม่สำนึกในสิ่งที่ตัวเองกระทำอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้บทเรียนกับเราไว้อย่างมากมาย กับบรรดาผู้ที่ทำชั่ว กับบรรดาผู้ที่ฝ่าฝืน กับบรรดาผู้ที่ไม่ศรัทธาในการเรียกร้องของบรรดาอัมบิยะวัรรุสุล พวกเขาปฏิเสธ พวกเขาต่อต้าน และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้ลงโทษพวกเขา ให้จมน้ำบ้าง ให้มีพายุฝนฟ้าคะนอง ยาวตลอดจนทำลายทุกสิ่งทุกอย่าง ให้มีการพลิกแผ่นดิน เพื่อที่จะกลบในสิ่งที่เป็นความชั่วร้ายของประชาชาติในยุคสมัยนั้น พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรัสว่า อัลัมนุฮลิกัลอาวลี ซุมมะนุตบิอุฮุมอัลอาคิรีน กะซาลิกะนัฟอะลุบิลมุจริมีน วัยลุยเยามะอิซิลลิลมุกัซซิบีน เราไม่ได้ทำลายชนกลุ่มที่อยู่ก่อนหน้าพวกท่านหรอกหรือ หลังจากนั้น เราก็ได้ทำให้สิ่งนี้เป็นบทเรียนให้กับคนรุ่นหลัง ให้พวกเขานั้นได้ปฏิบัติตาม เพราะถ้าหากว่าเขาไม่ได้ปฏิบัติตามในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาส่งรอซูลมาทำหน้าที่ เขาก็จะเป็นเหมือนชนรุ่นที่ถูกทำลาย เขาจะเกิดความหายนะ สิ่งเหล่านี้แหละอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าเช่นนี้แหละ เราได้ปฏิบัติ กับบรรดาอาชญากร อาชญากรคืออะไรครับ อาชญากรคือผู้ที่ละเมิดฝ่าฝืนต่อคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ผู้ที่ทำผิด คนกลุ่มนี้จะได้รับความหายนะ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าไวลุยเยามะอิซิลลิลมุกัซซิบีน ความหายนะนั้น จงประสบกับบรรดาผู้ที่ปฏิเสธ ผู้ที่ไม่เชื่อ ผู้ที่ไม่ฟังในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและรอซูลของพระองค์ได้นำมาบอก พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ แต่สำหรับผู้ที่ ทำในสิ่งที่ฝ่าฝืน และต้องถูกลงโทษจากอาซาบของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เขาก็ยังมีโอกาส เพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเปิดโอกาส เหมือนกับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานโรคลงมา และพร้อมกับโรคก็มียารักษาด้วย มาอันซะลัลลอฮุดาอัน อิลลาอันซะละละฮูชิฟา ไม่มีโรคใดที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะไม่ ประทานยาลงมาเพื่อที่จะรักษาโรคนั้น อิลลัลเมาต เว้นไว้แต่ความตาย ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องการที่จะให้อายะห์ของเขานั้นจบสิ้นลง สิ่งเหล่านี้ยืนยันได้อย่างชัดเจนว่า ผู้ที่ทำผิด ผู้ที่ฝ่าฝืนในคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายังมีโอกาส โอกาสของเขาก็คืออัตเตาบะห์ โอกาสของเขาก็คืออัลอิสติฆฟาร การสำนึกผิดการกลับเนื้อกลับตัวและการขออภัยโทษ ไปยังผู้ที่ให้อภัยนั่นก็คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือเจ้าของแห่งการอภัยโทษ การที่เราทำผิดแล้วเราไปขออภัยโทษจากสิ่งอื่นนอกเหนือจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราจะไม่ได้รับการให้อภัยโทษอย่างแน่นอน วะมากานัลลอฮุ มุอัซซิบะฮุม วะฮุมยัสตัฆฟิรูน และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จะไม่เป็นผู้ที่ลงโทษ ผู้หนึ่งผู้ใด ถ้าหากว่าเขานั้นขออภัยโทษต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นี่คือคำสั่งใช้ ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เรานั้นสำนึกผิด และกลับเนื้อกลับตัว ขออภัยโทษไปยังอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรัสว่า วะอินนีละกอฟฟารุนลิมันตาบะ และ พระองค์เท่านั้นคือผู้ทรงให้อภัย ในความผิดบาปต่างๆที่เกิดขึ้นกับบ่าวของพระองค์ และให้อภัยสำหรับผู้ที่เตาบะห์ ผู้ที่เตาบะห์จะได้รับการให้อภัยเพราะฉะนั้นคำตอบ ของการลงโทษที่เกิดขึ้นจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากับผู้ที่ทำผิดคือเขาไม่เตาบะห์ เขาไม่สำนึกผิด เขาไม่กลับเนื้อกลับตัวไปยังอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เขาไม่อามัน เขาไม่ศรัทธา วะอามัลซอลิฮัน และเขาไม่ได้ปฏิบัติการที่เป็น คำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในเรื่องที่ดีแบบฉบับของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่เป็นแบบอย่างที่ดีเขาไม่ปฏิบัติ แล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้อภัยโทษกับเขาได้อย่างไร สิ่งนี้เองอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าซุมมะฮตะดา ให้ผู้ที่ดำรงไว้ซึ่งการอีหม่าน การศรัทธาการปฏิบัติการงานที่ดี ให้เขามั่นคงอยู่ในทางนำที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้กับเขา ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า ยาอิบาดี หะดีษนี้เป็นหะดีษกุดซี อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกกับบ่าวของพระองค์ว่าโอ้ปวงบ่าวของฉัน สำนวนนี้คือสำนวนที่พระองค์คือพระเจ้า แต่พระองค์ไม่น่าจะพูดกับบ่าวของพระองค์ด้วยกับสำนวนที่อ่อนโยนแบบนี้ บ่าวของพระองค์ต่างหากต้องพูดต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าโอ้พระผู้อภิบาลของฉัน แต่นี่คือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา กำลังจะบอกกับเราว่าสิ่งที่พระองค์จะบอกกับเรานี้มันเป็นสิ่งที่สำคัญ อินนะกุมตุคติอูน พวกท่านทั้งหลายมีความผิดกันหมดแหละ บิลไลลิวันนะฮาร์ ทั้งในกลางคืนแล้วก็กลางวัน นั่นแสดงว่า ยี่สิบสี่ชั่วโมงของเรา จะไม่ออกไปจากกลางคืนและกลางวันที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าทุกๆคนจะต้องมีความผิด วะอานะอัคฟิรุซซุนูบะญะมีอัน และฉัน ก็คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกกับพระองค์เองว่าฉันจะให้อภัยกับบาปทั้งหมด ญะมีอัน ทั้งหมด สิ่งที่เป็นบาปเนี่ยพระองค์คือพระเจ้าพระองค์สามารถที่จะให้อภัย กับใครก็ได้ พระองค์สามารถที่จะให้อภัยกับบาปอะไรก็ได้ ตามที่พระองค์ทรงพึงพอพระทัย และพระองค์ทรงประสงค์ นี่คือสิ่งที่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกกับเรา มีความผิดเหรอ ฉันจะให้อภัยนะไม่ว่าจะเป็นบาปอะไรก็แล้วแต่ ดังนั้น ดังนั้น พวกท่านทั้งหลายจงขออภัยโทษต่อฉัน ฟัสตักฟิรูนี จงขออภัยโทษต่อฉันอักฟิรละกุมฉันจะอภัยให้กับพวกท่าน สิ่งนี้แหละ ที่จะเป็นเหตุทำไม่ให้เรานั้นต้องถูกลงโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา การขอ พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ เราทำผิด เราต้องสำนึกผิดเราต้องขออภัยในความผิดความผิดนั้นจะหมดไปเพราะฉะนั้นนี่คือความหมายของคำว่าอัลอิสติฆฟาร อัลอิสติฆฟารตอลาบุลมัฆฟิเราะห์มินอินดิลลาห์ แล้วก็จะต้องขอจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอแบบพระองค์เดียวด้วย ไปขอกับสิ่งอื่นไม่ได้การขอ ต้องมาพร้อมกับการเลิกในการที่จะฝ่าฝืน สำนึกผิด ขอต่ออภัยโทษต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ยังไม่เลิกในการที่จะทำความผิดไม่ได้ ต้องขอ ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็เลิกในการที่จะทำความผิดอันนั้น วันนัดมุอะลัลฟิอล แล้วก็จะต้องเสียใจด้วย เพราะว่าสิ่งที่เราทำมันคือความผิดมันไม่ใช่เรื่องที่จะทำให้เรานั้นดีอกดีใจกับสิ่งที่เราทำผ่านมา มันคือความผิดมันคือการฝ่าฝืน มันคือการทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องแล้วเราจะดีใจกับการกระทำของเราในสิ่งที่ไม่ถูกต้องทั้งๆที่เราเป็นผู้ที่เตาบัตต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากันนั้นหรือ พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ แนวทางการรักษา ต่อมา นั่นก็คืออันนะซีฮะห์ คือการตักเตือน คือการบอก คือการห้ามในการที่จะปฏิบัติ ประการแรกต้องห้ามตัวเราเองก่อน ถ้าหากว่าเราทำผิดเราจะต้องห้ามตัวของเราเองจากการกระทำผิดนั้นก่อน เมื่อเราห้ามตัวเราเองแล้ว ก็ค่อยๆขยับไปห้าม คนที่อยู่ในครอบครัวของเรา นั่นคือความหมายของหะดีษบทนี้ครับ หะดีษบทที่ว่า ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น ให้เรายับยั้งในพฤติกรรมที่เป็นความชั่ว ด้วยกับมือ มือในที่นี้ก็คืออำนาจ ที่เรามีอยู่ ท่านรอซูลกล่าวว่า มันรออามิงกุม มุงกะรอน ฟัลยุฆอยยิรฮุบิยะดิ มะมะนาบิยะดิ อะไรคือความหมายของคำว่า ห้ามด้วยกับมือของท่าน การห้ามด้วยกับมือของท่านคืออำนาจที่ท่านมีอยู่ในมือของท่านอำนาจที่ท่านมีอยู่ในตัวของท่าน และถ้าเราทำ อำนาจนี้ให้แคบลง แล้วก็ย้อนกลับไปดูว่าเรามีอำนาจตรงไหนเนี่ย เราจะพบว่าสังคมที่เล็กที่สุดเราคือผู้มีอำนาจ นั่นคือสังคมครอบครัวครับ เราเป็นบุคคลที่มีอำนาจในครอบครัวของเรา เราเป็นปู่ย่าตายายเป็นพ่อแม่ผู้ปกครอง เราเป็นพี่ เรามีอำนาจครับ มีอำนาจอยู่ในตัวของเราเองที่ไม่ได้ไปขัดกับสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่เป็นกฎหมายของโลกดุนยา เพราะฉะนั้นสังคมมุสลิม ใช้อำนาจที่มีอยู่ สิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่ทำให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่ลงโทษพวกเรา อย่างน้อยก็ครอบครัวเรา เพราะเราได้มีการปฏิบัติตามคำสั่งของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ว่ามันรออามินกุมมุนกะรอนใครที่เห็นความชั่วฟัลยูกอยยิรฮุบิยะดิ ดังนั้นให้ เปลี่ยน จากความชั่วให้เป็นความดีด้วยกับอำนาจของท่านด้วยกับมือของท่าน ฟาอิลลัมยัสตะติอ และถ้าหากท่านไม่มีความสามารถ เพราะความสามารถของแต่ละคนไม่เท่ากัน สิ่งที่เรามีอำนาจอยู่ในครอบครัวของเราไม่เท่ากัน เมื่อเราไม่สามารถในการที่จะเปลี่ยนตักยีร ในการที่จะ ห้ามปรามด้วยกับอำนาจของเราที่มีอยู่ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า ฟาบิลิซานี ดังนั้นก็ให้เขา กล่าวตักเตือน กล่าวตักเตือน ด้วยกับวาจาที่ดี ด้วยกับวาจาที่สุภาพด้วยกับแง่คิดที่ดี ด้วยกับสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ใช้ สิ่งที่เป็นแบบฉบับของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นคือตักเตือนด้วยกับลิซานี ด้วยกับปากของเรา ด้วยกับสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เนียมัตกับเราซึ่งมันเป็นเนียมัตที่ยิ่งใหญ่แล้วก็เป็นเนียมัตที่จะทำให้เรานั้นได้ได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือตกนรกของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ขึ้นอยู่กับการใช้ของเรา เพราะฉะนั้นวันนี้เราสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรก็ได้ด้วยกับคำพูดของเรา ฟาอิลลัมยัสตะติอ แต่ถ้าหากว่าเราไม่มีความสามารถอีกล่ะ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าฟาอิลลัมยัสตะติอฟะบิกอลบิฮิ ดังนั้นให้พวกท่านนั้นใช้หัวใจในการเปลี่ยนแปลง อย่างน้อยก็เปลี่ยนแปลงตัวเรา จิตใจของเราหัวใจของเราเราเป็นผู้ที่มีอำนาจใน ในหัวใจของเรา เราถอยออกมา เราอย่าไปเห็นด้วยกับสิ่งที่มันไม่ดีเราอย่าไปเข้าข้างในสิ่งที่มันฝ่าฝืนต่อคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ตัวเราเปลี่ยนแปลงให้ตัวเราอย่าไปเข้าใกล้ให้ตัวของเขานั้นได้ออกห่างจากสิ่งนั้น ด้วยกับการขอจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าวะซาลิกะอัฎอัฟุลอีมาน การกระทำในข้อดังกล่าวเนี่ยบ่งชี้ให้เห็นว่าอีหม่านเขาอ่อนสุดๆแล้วเขาทำอะไรไม่ได้ เขาไม่มีอำนาจ เขาไม่มี การ ไม่มี ความสามารถในการที่จะไปพูดว่ากล่าวตักเตือนใดๆเพราะฉะนั้น สิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกกับเรามันคือยา ที่จะทำให้เรานั้นไม่ต้องถูกอาซาบจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา วันนี้อาซาบของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามาทุกทาง วันนี้อาซาบของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำให้เรานั้นเป็นบุคคลที่ที่มองว่ามันไม่มีทางออกแล้ว แต่อิสลามมีทางออก อิสลามมีอัลลอฮ์ อิสลามมีรอซูลของอัลลอฮ์ ทำไมเราไม่ยึดและปฏิบัติตามสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ใช้ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรัสว่ายาอายุฮัลลซีนาอามานู โอ้บรรดาผู้ที่ศรัทธาอายะกุรอานอายะนี้ไม่ได้บอกกับ ผู้คนทั่วไปไม่ได้บอกว่ายาอายุฮันนาส ไม่ได้บอกแต่บอกกับผู้ศรัทธาว่ากูอัมฟุสกุมวะอะฮลีกุมนารอ พวกท่านทั้งหลายจงปกป้องตัวของพวกท่าน และครอบครัวของพวกท่าน ให้พ้นจาก ไฟนรกของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะกูดุฮันนาสวัลฮิยาเราะ นะอูซุบิลลาฮิมินซาลิก เชื้อเพลิงของไฟนรก คือมนุษย์และหิน นี่คือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกและเราก็จะต้องศรัทธาด้วย ว่าในวันกิยามัตเนี่ยผู้ที่ถูกลงโทษเนี่ย หนึ่งในนั้น คือจำนวนผู้คนที่เป็นเชื้อเพลิงในไฟนรก มันจะมาเผาผลาญทุกสิ่งแต่ผู้ที่จะรอดก็คือผู้ที่ปกป้องตัวของเขาเอง และปกป้องคนในครอบครัวของเขาให้พ้นจากสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกให้ระวัง พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ กลุ่มชนของบะนีอิสราเอล เขาเชื่อว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามีจริง แต่เขาปฏิเสธในการที่จะอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงสาปแช่งเขาลุอินัลลซีนะกัฟรูมินบะนีอิสรออีล อะลาลิซานิดาวูดวะอีซาอิบนุมัรยัม ซาลิกะบิมาอะซอ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าอัลลอฮฺสาปแช่งอัลลอฮฺสาปแช่งคืออัลลอฮฺไม่เมตตาเขาอัลลอฮฺตัดเขา อัลลอฮฺไม่ไม่ให้ความจำเริญกับเขาไม่ให้สิ่งที่ดีกับเขาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะสาปแช่งเขา ใครครับ บะนีอิสราเอล ผู้ที่ฝ่าฝืน ผู้ที่ทำความผิด ผู้ที่ซอเลม ฝ่าฝืนในเรื่องคำสั่งของอัลลอฮ์ มี สิ่งที่เขานั้นจะต้องยึดมั่นเชื่อมั่น คือตามท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพวกเขาก็ปฏิเสธ เขาคิดว่าสิ่งที่เขาได้รับนั้น มันดีกว่าซึ่งอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้สิ่งที่ดีกว่ามาแต่เขาไม่ยอมรับ เขาปฏิเสธ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกฉันจะสาปแช่งพวกเขา อาลาลิซานิดาวูด ด้วยกับคำพูด ด้วยกับสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้กับนบี ดาวูดมา ให้กับนบีอีซาอิบนุมัรยัมมา ซาลิกะ บิมาอาซา สาเหตุที่พวกเขาถูกสาปแช่ง ก็คือพวกเขานั้นฝ่าฝืน ในคำสั่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะกานูยะตะดูน และพวกเขายัง เป็นบุคคลที่ละเมิด ทำทำในสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาห้าม ไม่ทำตามในสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาใช้ การ ลายะตะนาฮูนะอานิลมุนกัรฟะฟะอะลูฮุ พวกเขานั้น ไม่ได้ห้ามปรามกันในเรื่องของความชั่วและพวกเขาก็ทำความชั่ว เพราะถ้าหากว่าเราไม่ห้ามในการที่กระทำความชั่วในสังคมของเราสักวันหนึ่งเราก็จะต้องตกเป็นผู้ที่ทำความชั่วเหมือนกับคนกลุ่มที่ทำความชั่ว และนี่แหละ จะเป็นสาเหตุ ที่ทำให้เรานั้นถูกอาซาบ จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ มีแง่คิด ที่เราจะได้รับจากหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบทหนึ่ง และผมเชื่อว่า ทุกคน อ่านหะดีษบทนี้กันมาแล้วทุกคน ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่ามุรูเอาลาดะกุมบิศศอลาห์ลิซะบะ พวกท่านทั้งหลายจงสอนให้ลูกๆของท่าน ละหมาด สั่งใช้ ให้ลูกๆของพวกท่านทั้งหลายละหมาดเมื่ออายุเจ็ดขวบ ฟัดริบูฮุมอะลัยฮา ลิอัชร และถ้าหากว่าเขาไม่ละหมาด ให้ตีพวกเขาเมื่อพวกเขาอายุสิบขวบ ทำไมต้องตีล่ะครับ ทำไมต้องสอนล่ะครับ ทำไมต้องกำหนดล่ะครับว่า ห้าขวบ เจ็ดขวบสิบขวบ บรรลุนิติภาวะ เข้าสู่วัยหนุ่มเข้าสู่วัยชราทำไมต้องกำหนด เพราะการกำหนด จะทำให้รู้ว่าผลที่เรานั้นไม่ทำในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาใช้นั้น มันจะเกิดอะไรขึ้น อย่างน้อยการโดนตี หลังจากที่เขาอายุสิบขวบก็จะเป็นสิ่งเตือนใจว่าการลงโทษนั้นมีจริงถ้าหากว่าเรานั้นฝ่าฝืนคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮุลอะซีมลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูกานะฆอฟฟารา
سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر ولا حول.